อิติปิโสภะคะวือ โดยหลวงพ่อพุธ ฐานิโย เอาคำไหน บาบริกรรมภาวนาก็ได้ทั้งนั้น ขอแต่ว่าให้เราจริงใจ อดทน นึกถึงนิทานย่อๆ ที่ครูบาอาจารย์ท่านเคยเล่าให้ฟังเสมอ หลวงตาพร อาจารย์ของหลวงพ่อ นักธรรมตรีก็ไม่ได้ สอนลูกศิษย์ลูกหาก็ไม่มีปฏิภาณโวหาร แต่ว่าลูกศิษย์สอบได้นักธรรมตรีโทเอก ท่านก็กลัวว่าลูกศิษย์จะลบหลู่ดูหมิ่นท่าน หรืออย่างไรก็ไม่รู้ล่ะ แต่ท่านก็เล่านิทานอันนี้ให้ฟังอยู่บ่อยๆ ท่านบอกว่ามีครูบาอาจารย์สำนักหนึ่ง สอนลูกศิษย์ให้ภาวนา อิติปิโสภะคะวือ แล้วลูกศิษย์ที่ยังไม่มีความรู้กว้างขวาง ก็ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ อย่างคนว่าง่าย แต่มาภายหลัง ลูกศิษย์เหล่านั้นมีโอกาสได้ไปศึกษาเล่าเรียนในต่างสำนัก บางท่านก็ได้เป็นมหาปริญญากลับมา ทีนี้บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย ก็ไปค้นคว้าตำรับตำรา หาคำว่าอิติปิโสภะคะวือ ไม่มีเลย ทีนี้พอกลับมาแล้ว ก็มาปรึกษาหารือกันว่า อาจารย์ของเรานี่เข้าใจผิดซะแล้วล่ะ พวกเราต้องมาช่วยกันแก้ทิฏฐิของอาจารย์ มีอย่างที่ไหน อิติปิโสภะคะวือ มาสอนกัน มันไม่มีในตำราสักหน่อยหนึ่งเลย พอกลับมาก็เข้าไปกราบอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ สอนพวกเราว่าอิติปิโสภะคะวือ นี่สอนผิดซะแล้วล่ะ ควรที่จะแก้ใหม่นะครับ พวกเราไปค้นตำรับตำรากัน หมดพระไตรปิฎกแล้ว ไม่เจอคำว่าอิติปิโสภะคะวือกันสักแห่งเลย อาจารย์เอาที่ไหนมาว่าก็ไม่รู้ล่ะ ทีนี้อาจารย์ก็บอกว่า เราก็ปฏิบัติของเรามาอย่างนี้ ของพวกท่าน อิติปิโสภะคะวา ก็อิติปิโสภะคะวาไปสิ จะมาให้ผมเลิกอิติปิโสภะคะวือ นี่มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะผมปฏิบัติมานานแล้ว ผลสุดท้าย อาจารย์กับลูกศิษย์เถียงกันไม่ตก ก็เลยต้องแยกทางกัน อาจารย์ก็บอกว่า เออ ถ้าอิติปิโสภะคะวาของท่านทั้งหลายถูกต้อง พวกท่านพากันอยู่วัดเสีย ผมจะไปภาวนา อิติปิโสภะคะวือของผม บนภูเขาลูกโน้น ว่าแล้วท่านก็เตรียมบริขารของท่านไปอยู่บนเขา ฝ่ายลูกศิษย์อยู่ทางวัด ข้อวัดปฏิบัติก็ย่อหย่อน แล้วประชาชนชาวบ้านทั้งหลาย ก็เสื่อมศรัทธาไม่มีความเลื่อมใส เพราะว่าพระภิกษุไม่สำรวมในสิกขาบทวินัย ไม่เคร่งครัดในข้อวัดปฏิบัติ เขาไม่มีศรัทธา ไม่มีใครทำบุญ ก็พากันอดอยาก เกิดความเดือดร้อน แล้วก็พากันคิดถึงครูบาอาจารย์ ก็มาปรึกษาตกลงกันว่า เราจะไปอาราธนาอาจารย์ของเรากลับคืนมา ว่าแล้วก็พากันไป ขึ้นไปบนภูเขา ที่อาจารย์ท่านพักอยู่ พอไปถึงก็พากันไปกราบอาจารย์ อาจารย์ก็เดินจงกรมเฉย ทีนี้ลูกศิษย์ก็กราบเรียนท่าน ท่านก็หันหน้ามามอง ลูกศิษย์องค์หัวหน้าก็กราบเรียนท่านว่า พวกเรามาขอพักกับอาจารย์สักหนึ่งคืนครับ เออ ที่พักที่นี้กุฏิไม่มี มีแต่ร่มไม้กับพรานหิน เสื่อหมอนก็ไม่มี มีแต่ก้อนหินกับใบไม้นั่นแหละ พวกท่านต้องการที่ไหนเป็นที่สบาย ก็นิมนต์จัดหาเอาเอง พอเสร็จแล้ว พระทั้งหลายก็พากันจัดที่พักผ่อนหลับนอนตามอัธยาศัย พอตื่นเช้าขึ้นมา อาจารย์ก็เดินจงกรมเฉย จนกระทั่งสิบเอ็ดโมง มันเพลแล้ว ยังไม่พาบิณฑบาตเลย อาจารย์ เมื่อไหร่จะพาออกบิณฑบาตสักที หืม หิวแล้วหรือ หิวแล้วครับ อ้าว ถ้าหิวก็เก็บก้อนหินใส่บาตร พอเก็บก้อนหินใส่บาตรมา มาประเคนอาจารย์ อาจารย์ก็นั่งหลับตาลง แล้วก็เพ่งลงไปในบาตร แล้วท่านก็สวด อิติปิโสภะคะวือ อิติปิโสภะคะวือ ก้อนหินที่อยู่ในบาตร กลายเป็นข้าวมธุปายาส อันหอมตลบไปทั่วทุกทิศทุกทาง พอเสร็จแล้วก็ยื่นมาให้พวกลูกศิษย์ เอา เอาไปฉันซะ ทีนี้พระทั้งหลายก็พากันฉัน ฉันเสร็จแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัย พอวันหลังมาลูกศิษย์ก็พากันไปกราบอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ วันนี้ขอพวกเราทดลองดูหน่อยนะ เออ ตามใจ พอเสร็จแล้ว ต่างคนก็ต่างเก็บก้อนหินใส่เข้าไปในบาตร แล้วก็นั่งบริกรรมภาวนา อิติปิโสภะคะวือ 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 จิตมันก็ไม่เป็นสมาธิสักที อิติปิโสภะคะวือ นึกขึ้นมาเมื่อไหร่ มันก็ไม่เป็นสมาธิ ลืมตาขึ้นมา ก้อนหินก็คงเป็นก้อนหินโคโรอยู่อย่างเก่า ผลสุดท้าย สิบเอ็ดโมงถึงเวลาฉัน ยอมจำนน เข้าไปกราบอาจารย์ โอ้ยอาจารย์ไม่ไหวแล้วครับ ท่องมาจนเมื่อยแล้วไม่เห็นเป็นข้าวมธุปายาสสักที อ้าว เอาบาตรมาตั้งเรียงกันตรงนี้ ตอนนี้อาจารย์ก็แสดงปาฏิหาริย์ให้ดู เอามือไปแตะที่บาตรเท่านั้นแหละ ในบาตรควันตลบขึ้นมา กลายเป็นข้าวมธุปายาส ทีนี้พอตกตอนเย็นมาอาจารย์ก็เรียกมาประชุมกัน ท่านก็เทศให้ฟัง ท่านบอกว่า อิติปิโสภะคะวือหรืออิติปิโสภควา นี่นั่นมันเป็นแต่เพียงคำบริกรรมภาวนาเท่านั้นเองแหละ เมื่อก่อนนี้ ผมก็ภาวนาอิติปิโสภควาเหมือนกัน พอภาวนาไปภาวนาไป จิตมันก็เคลิ้มเคลิ้มลงไปสักหน่อยหนึ่ง คำว่าอิติปิโสภควือมันก็โผล่ขึ้นมา ผมก็เลยจับเป็นอารมณ์ภาวนาเรื่อยมา จนกระทั่งได้สมาธิได้ฌาน สามารถเสกก้อนหินเป็นข้าวกินได้ เพราะฉะนั้น พวกท่านจะไปสำคัญมั่นหมายอะไรกับคำบริกรรมภาวนา ท่านจะเอาคำไหนมาบริกรรมภาวนาก็ได้ทั้งนั้น ขอแต่ว่าให้เราจริงใจอดทนภาคเพียรพยายามเท่านั้นเป็นพอ ทีนี้ถ้าจะพิจารณาตามนิทานย่อๆนี้ เราก็ไม่น่าจะไปสงสัยข้องใจ กับคำบริกรรมภาวนาพุทโธไม่หยุด จิตมันก็เป็นสมาธิได้ สัมมาอรหังไม่หยุด จิตมันก็เป็นสมาธิได้ ยุบหนอพองหนอไม่หยุด จิตมันก็เป็นสมาธิได้ เพราะฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลายอย่าไปข้องใจสงสัยในเรื่องคำภาวนา หรืออารมณ์จิตในการภาวนา